นะครับหรือ stakeholder ทุกฝ่ายนะครับมาร่วมแลกเปลี่ยนกันนะครับ
อ่าถึงตอนไหน มาถึงไอ้ตอนไหน
เพื่อที่จะให้หาจุดที่สมดุลนะครับ ก็ตามที่อาจารย์จำลองบอกว่าเราได้ เป็นที่ปรึกษาโครงการนี้ไหมนะครับเพราะหลายคนมองว่าเออถึงขั้นบอกว่าโครงการเนี้ยมันเป็นเผือกร้อนนะแต่ผมก็ให้กำลังใจท่านอาจารย์จำลองว่าอันนี้ก็คือนิด้าเรานะครับก่อนะครับก่อกำเนิดโดยพระราชดำริของรัชกาลต้องทางวิชาการนะครับแล้วเป็นประโยชน์กับ
ถ้าควรมีที่พื้นที่ใดที่ควรจะตั้งโรงไฟฟ้าถ่านหินความเหมาะสม ของพื้นที่ตั้งกับโครงการเดิมโครงการเดิมเนี่ยเรามีอยู่สองที่ก็คือที่กระบี่กับที่เทพานะครับอันนี้ก็เป็นข้อที่หนึ่งข้อที่สองก็ก็จะมองกว้างขึ้นนะครับว่า พัฒนาต้องมองถึงเรื่องการพัฒนา
มีแต่ตำรวจ แล้วมีรถเกราะมีแต่เครื่องบินมาสกัดผมแน่ครับ ผมว่า ยกตัวอย่างมาว่า ไฟที่จะนะมันพออยู่แล้วครับ แล้วเราไปสร้างที่เทพาทำไมอีก นั่นคือเหตุผลครับเกิดอะไรขึ้นในวันอาทิตย์ วันที่อัลเลาะห์จะสืบสวนเราในวันนั้นครับ ผมจะบอกกับพี่น้องทุกคนว่าโรงไฟฟ้าถ่านหินไม่สมควรจะเกิดในเทพาขอให้หยุด ได้แล้วครับขอขอบคุณมากครับ
นะครับ คือเราต้องพากันออกจากความขัดแย้ง ตอนนี้ผมคิดว่ามี มีสิ่งสำคัญอยู่ห้าประการ
ขอมติหรือว่ามีการตรวจสอบจากคณะกรรมการก่อน นะอันนี้คือเรื่องเป็นจริงครับ
ครับครับ
ข้อมูลต่างๆที่ออกไปเนี่ยสู่สาธารณชนเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องเล่นครับเพราะเครื่องรับบางตัวเนี่ยมันไม่โอเค นะครับผมผม นายพลคงเสือผู้ช่วยผู้ว่าการไฟฟ้า ฝ่ายผลิต สามทำการแทนผู้ว่าการไฟฟ้าครับเพราะฉะนั้นผมเห็นด้วยกับท่านสุพัฒน์ครับที่จะให้มีโรงไฟฟ้าถ่านครับ แต่โรงไฟฟ้าถ่านนั้นท่านอย่าไปชี้นำก่อนได้ไหมในฐานะท่านเป็นหมอท่านติดนิสัยของการเป็นหมอก็ท่านนี้ครับ